เธอมาทำให้ละลายโอซาไปได้แล้วไป อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิน ให้ต้องมองภาพที่
ปกติตอนที่ติวเตอร์เนี่ยมาร้องเพลงคนเดียวย่านเยาวราชก็ดูจะคึกคักมากอยู่แล้วนะคะแต่พอมีสองสาวรุ่นน้องค่ะเซย่ามีย่าทองเจือมาร่วมแจมด้วยก็เพิ่มความน่ารักสดใสดึงดูดคนดูได้เพิ่มอีกค่ะเพราะการกลับมาร้องเพลงที่เยาวราชครั้งนี้ของติวเตอร์เยาวราชไม่ใช่เพื่อมาร้องเอาสนุกเท่านั้นนะคะแต่ว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษเพื่อการกุศลค่ะหาเงินสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารด้วยซึ่งที่ชวนเซย่านะคะมีย่ามาเนี่ยเพราะว่าสองสาวค่ะเป็นขาประจำย่านเยาวราชเขาเคยมาร้องเพลงร่วมกับติวเตอร์มาก่อนแล้วนะก็เลยคุ้นเคยกันค่ะพอมีโอกาสได้ร่วมทำสิ่งดีๆให้กับสังคมก็เลยขอมาร้องมาเล่นกันแบบสดๆร่วมด้วยช่วยกันค่ะส่วนนักแสดงหนุ่มอีกคนนึงนะคะซุนเจิ้นพศธรค่ะคนนี้นอกจากจะติดตามดูติวเตอร์ในโซเชียลอยู่แล้วก็ยังเป็นศิษย์เก่าของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเลยขอมาร่วมสร้างสีสันด้วยค่ะ
จริงๆ หนูก็เคยเดินผ่านแล้วกับพี่เซียแล้วก็บอกเอ้ยพี่ร้องเพลงเพราะมาก เพราะว่าแบบพี่เขาจะยืนเล่นอยู่คนเดียวกับคุณแม่ตลอดอยู่แล้วค่ะเราก็ชอบพี่เขาอยู่แล้ว
จริงๆหนูว่าก็ปกติมาร้องเพลงก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมคะแต่คราวนี้แบบว่ามีการได้แบบได้เงินบริจาคที่จะไปช่วยแบบว่าคนที่ต้องการแบบความช่วยเหลือแล้วก็เหมือนสร้างแบบโรงพยาบาลใช่ไหมคะก็เลยแบบทำให้เนี่ยก็ที่บอกค่ะว่ารับงานเลยเพราะว่าเหมือนไม่ได้แค่มาร้องอย่างเดียวค่ะได้แบบช่วยคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ติดตามครับน้องติวเตอร์ก็คือแบบเก่งมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ดูในทั้ง TikTok ทั้งที่เขาไลฟ์สดตลอดครับ ก็ตื่นเต้นฮะที่ได้มาร่วมทีมกับน้องเขาวันนี้ฮะซึ่งผมเองก็ไม่ได้เป็นศิลปินอะไรหรอกนะ แต่ว่าคือเราก็ ชอบร้องเพลงเหมือนกัน แล้ววันนี้เราก็มาทำประโยชน์ด้วย
ได้ทำอะไรเพื่อสังคมแล้วทำเสร็จก็สบายใจฮะ แล้วก็บอกว่าเรารู้สึกว่าเงินที่ทุกคนมาหยอดเนี่ย มันเอาไปเป็นประโยชน์ให้กับ ทุกหลาย ๆ คนได้อีกเยอะเลยฮะ เราก็ไม่ได้เราเหมือนไม่ได้ช่วยอะไรมาก เราเหมือนแค่มาเป็นสื่อกลางให้คนเขารู้ว่าเรามารับบริจาคนะ แล้วเราก็ร้องเพลงให้คนสนใจเฉยๆ
ไม่เคยคิดว่าจะได้ใจ ที่จะรักใครได้อีกแล้ว กลัวต้องเสียใจกลัวต้องร้องไห้ ถ้าเธอก็รู้สึกอย่างไรก็ลบให้
นอกจากใช้พื้นที่ย่านเยาวราชมาร้องเพลงเปิดหมวกนะคะติวเตอร์เนี่ยเขาก็ไม่ลืมจะใช้สื่อโซเชียลเข้ามาช่วยด้วยค่ะคนออนไลน์ก็ได้เห็นนะคะมีไลฟ์สดใน Facebook หรือว่าเป็นถ่ายคลิปสั้นลง TikTok เพราะรู้ดีค่ะพลังจากโซเชียลมีเดียมีส่วนกระจายข่าวสารเผยแพร่สิ่งต่างๆให้กับสังคมได้มากเลยอย่างเส้นทางการเป็นนักร้องของตัวเองในทุกวันนี้มาจากกระแสในโลกออนไลน์นี่แหละค่ะพลิกชีวิตนะคะให้ติวเตอร์เป็นที่รู้จักแฟนคลับก็มาติดตามแล้วก็ได้รับโอกาสเป็นศิลปินสังกัดค่าย แต่ไม่ว่าโซเชียลจะมีอิทธิพลกับชีวิตมากแค่ไหนติวเตอร์บอกว่าสิ่งสำคัญค่ะคือต้องรู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะต้องมีสติแล้วก็คิดให้ดีก่อนจะโพสต์อะไรลงไปเพราะว่าถ้าพลั้งพลาดไปเนี่ยผลกระทบก็จะตามมาอาจจะไม่น้อยเลยค่ะ
มองว่ามันขึ้นอยู่ว่าเราจะ ใช้มันยังไง แล้วก็ เราต้องรู้สึกคืออย่างที่บอกโซเชียลมันเป็นอะไรที่แรง มันแรงอะมันทำให้ ศูนย์อะบางคนอะขึ้นไปข้างบนเลย แล้วก็ทำให้บางคนอะลงมาเลยอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าให้ทุกคนแบบว่า save ตัวเองแล้วก็ แบบว่าอย่าไป ทำอะไรไม่ดี
แม้ช่วงหลังจะไม่ค่อยได้มาร้องเพลงเปิดหมวกที่เยาวราชนะคะ แต่ว่าติวเตอร์บอกว่าถ้ามีเวลาว่าง หรือว่ามีกิจกรรมพิเศษแนวนี้อีกก็พร้อมจะกลับมาเปิดการแสดงอยู่ตลอดค่ะ ส่วนผลงานเพลงของตัวเองมีนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนวางแผนแล้วก็เตรียมงาน คาดว่าน่าจะเสร็จเรียบร้อยช่วงต้นปีหน้าค่ะ และคงจะได้มาร้องโชว์ที่เยาวราช ซึ่งเป็นสถานที่แจ้งเกิดของตัวเองแน่นอนค่ะ